ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ขึ้น 3 ค่ำ เดือน 4 ปีมะโรง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน วันนี้จะได้เริ่มงานใหม่ที่ตั้งใจไว้ อยากจะทำให้ดีและเติบโตขึ้น คุณจะมีความหวังกับงานที่ทำ หากสมัครงานไว้จะได้รับข่าวดี ได้งานตามที่หวัง งานที่เกี่ยวกับเด็กจะก้าวหน้าเป็นพิเศษ การเงิน มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับการรักษาตัวจากความเจ็บป่วยของตนเองหรือคนในครอบครัว หมุนเงินยาก ไม่ควรใช้เงินในการลงทุนหรือให้ใครกู้ยืม และระวังจะเครียดเกินไปในเรื่องเศรษฐกิจจนต้องล้มป่วยด้วย ความรักและครอบครัว วันนี้หากคุณทำตัวน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใส เสน่ห์ของคุณจะรุนแรงจนใครๆอยากจะเข้ามาจีบ หากหมายปองใครไว้ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีที่จะเข้าไปพิชิตหัวใจเขา ส่วนคนมีครอบครัว คนในครอบครัวจะสร้างความภาคภูมิใจให้แก่คุณ สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย ความช่วยเหลือทางการเงิน ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่อยู่ในระยะเริ่มต้น หรือคนที่เพิ่งเริ่มงานใหม่ จะมีความกระตือรือร้น ขยันขันแข็ง ซึ่งจะเป็นผลดีในอนาคตทางการงานของคุณ งานการเงิน การลงทุน เล่นหุ้น หรือมันนี่เกม จะก้าวหน้าดี แต่ให้ระวังผลในระยะยาว ให้หาความรู้เพิ่มเติมเสมอ การเงิน วันนี้จะค่อนข้างเหนื่อยกับการหมุนเงิน การเงินตึงมือ ต้องใช้ใจอย่างระมัดระวัง และไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆในวันนี้ หากคุณกำลังรอคอยเงินจากการขอสินเชื่อ วันนี้ก็จะยังไม่ได้รับข่าวดี บางคนต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ประทังไปก่อน แต่ก็อย่ากังวลมากนะคะ เพราะผ่านวันนี้ไปก็จะคลี่คลายขึ้นค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักสุขสมหวัง วันนี้เหมาะแก่การมงคล หรือพูดจาตกลงกันในเรื่องการมั่นหมาย แต่งงาน คนโสดจะได้พบรักที่หวานชื่น และเต็มไปด้วยอารมณ์ห่วงหาอาทรกัน ส่วนครอบครัว สามัคคีกลมเกลียว ดูแลใส่ใจกันเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีเขียว เสริมความโดดเด่นกล้าหาญ อำนาจอิทธิพล ผู้คนเกรงขาม ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความผ่องใสสง่างาม และความเป็นสิริมงคล เวลามงคล 0 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันอังคาร การงาน การงานรุ่งเรืองราบรื่น มีความมั่นคงมากขึ้น ยิ่งงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจครอบครัว ธุรกิจขนาดใหญ่ จะได้รับประโยชน์ และก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด บางคนจะได้รับมรดกงานจากครอบครัวด้วย การเงิน การเงินไม่ขาดมือ วันนี้คุณหาเงินง่าย ทั้งงานที่ถนัดและงานเสริมที่ถึงแม้จะไม่ถนัดนัก แต่ก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างงาม บางคนจะใช้เพียงวาทศิลป์หรือไอเดียที่ล้ำหน้ากว่าใคร สร้างรายได้โดยไม่เปลืองแรงมากอีกด้วย และก็อาจจะมีโชคในการเสี่ยงด้วยค่ะ ความรักและครอบครัว หากคุณคบซ้อนอยู่ วันนี้ปัญหาของคุณเกิดขึ้นแล้ว และมักจะเป็นการยากที่จะต้องตัดสินใจ บางคนจะได้พบคู่แข่งหัวใจที่ยากจะเอาชนะ ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจไม่น้อย ส่วนคนมีครอบครัว ระวังความไม่เข้าใจระหว่างกัน ความขัดแย้งแบบที่หาทางออกไม่ได้ หรือปัญหาที่เกิดจากมือที่สาม สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความประทับใจ ความเมตตา ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสุขภาพผ่องใส จิตใจร่มเย็น ชีวิตราบรื่น เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณเข้มแข็งอดทนในการทำงาน งานเจริญก้าวหน้าดี ยิ่งงานเกี่ยวกับการเงิน การลงทุน คุณจะสามารถบริหารความเสี่ยงได้ดีและโดดเด่น งานแขนงต่างๆก็ราบรื่น ไม่พบปัญหาใดในวันนี้ การเงิน การเงินมีเกณฑ์พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นอย่างทันตาเห็น อาจจะมีเรื่องฟลุกๆทางการเงินเกิดขึ้น ทำให้คุณมีรายได้ขึ้นอย่างมากโดยฉับพลัน อาจจะถูกรางวัล หรือมีโชคที่ไม่คาดฝันเข้ามา เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ หนี้ที่ไม่คิดว่าจะได้คืน ก็จะได้คืน สิ่งที่คิดว่าจะทำเงินไม่ได้ วันนี้ก็จะทำเงินได้อย่างปาฏิหาริย์ ความรักและครอบครัว คุณเรื่อยๆกับความรัก มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีก็ต้องพร้อม และสุขสบายกว่าการอยู่เป็นโสด จึงทำให้เลือกมาก และก็ยังไม่มีใครที่เข้าตานัก คนรักคู่ครอง อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ดูแลกันและกันอย่างดี สีมงคล สีเขียว เสริมความสามัคคี ไมตรีจิต ความเชื่อฟัง ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความร่าเริงร่มเย็น สุขภาพแข็งแรงผ่องใส เวลามงคล 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานที่คุณรอคอยกำลังเดินเข้ามาหาคุณ ความเหนื่อยยากที่ผ่านมาส่งผลเป็นความก้าวหน้าและสำเร็จสมดังใจหวัง ความจริงจะปรากฏ คนที่เคยเข้าใจผิดในตัวคุณก็จะเริ่มเข้าใจคุณมากขึ้น ความขัดแย้งในงานทั้งหลายจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การเงิน วันนี้จะได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำจากการค้าขาย โดยเฉพาะการขายหรือให้เช่าตึก บ้าน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ หรือบางคนมีเกณฑ์ใช้เงินจำนวนมากในการซื้อทรัพย์สินขนาดใหญ่เพิ่ม การเงินคล่องมือดี มีโชคจากงานที่ทำอยู่ ความรักและครอบครัว คนโสด คุณมีเหตุผลในการเลือกใครสักคนมาเดินเคียงข้าง มากกว่าที่จะทำตามหัวใจของตนเอง เพราะคุณเชื่อว่าความเหมาะสมจะทำให้ชีวิตรักมั่นคง ส่วนคนมีคู่ คุณเคี่ยวเข็ญให้คนรักของคุณอยู่ในจุดที่มั่นคงทางด้านอาชีพการงานและการเงิน คุณดูจะเป็นผู้นำเขามากกว่า สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุหรี่ เสริมอำนาจอิทธิพล ความน่าเกรงขามและเด็ดขาด ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเมตตารักใคร่ มีโชคจากเสน่หา เวลามงคล 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณเข้าใจในงานที่ทำมากขึ้น และสามารถแบ่งปันความรู้ความเข้าใจนั้นให้กับเพื่อนร่วมงาน บางคนจะได้รับความนับถือ เพราะความมีน้ำใจในการช่วยเหลือในการงานของผู้อื่นอย่างไม่เกี่ยงงอน วันนี้คุณจะเป็นที่รักในที่ทำงาน การเงิน วันนี้อาจต้องเหน็ดเหนื่อยกับการหารายได้ให้พอกับค่าใช้จ่าย คุณจะกลุ้มใจในเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง บางคนต้องหยิบยืมเพื่อประทังชีวิต ทั้งยังไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อสร้างรายได้ในทางใหม่ๆ ให้เพิ่มกำลังใจและมองโลกในแง่ดีไว้นะคะ ความรักและครอบครัว สาวโสดไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดตัวเท่าไหร่ คุณขี้อาย ซึ่งทำให้อาจไม่มีใครกล้าเข้าหา ทั้งที่คุณมีเสน่ห์ ให้ลองกล้าเปิดใจหน่อยนะคะ คนมีครอบครัวมีความสุขร่วมกัน มีความเข้าใจ เอื้ออาทรกันเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมโชคทางการเงิน เงินคล่องมือ กำไรจากการลงทุน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความสง่างาม น่าเลื่อมใสศรัทธา เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน ธุรกิจประเภทของสวยงาม การดูแลเด็กหรือผู้สูงอายุกำลังไปได้สวย และจะก้าวหน้ากว่างานทุกแขนง คุณรักงานที่ทำและได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ คนที่ทำงานรับจ้างทั่วไป วันนี้งานจะล้นมือ แต่คุณก็จัดการงานได้อย่างไร้ปัญหา การเงิน มีเกณฑ์ถูกโกงสูงในวันนี้ ทั้งยังต้องระวังคนมายืมเงิน ที่มีสิทธิ์จะกลายเป็นหนี้สูญ หากคุณมีคดีความทางแพ่ง มักจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ อย่าไว้ใจใครเรื่องเงินในวันนี้ บางคนอาจต้องสูญเสียเงินจำนวนมาก กับการรักษาตัวจากการเจ็บป่วยที่เกิดอย่างฉับพลัน ความรักและครอบครัว สาวโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับชายอายุมากกว่าพอสมควร เป็นผู้มีชื่อเสียง มีเกียรติ และร่ำรวย อาจเป็นชาวต่างชาติผู้ร่ำรวยก็เป็นได้ ความรักของคู่รัก ครอบครัว อบอุ่น แต่เข้มงวด ก็ถือว่ามีความสุขดีค่ะ มีโอกาสได้เดินทางไกลร่วมกันด้วย สีมงคล สีเขียว เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมความรักความนับถือ และความสดชื่นในการทำงาน เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่ทำในวันนี้มักจะไม่ประสบความสำเร็จดังหวัง คุณก็จะมีความเครียดที่สูง ซึ่งทำให้อาจจะเจ็บป่วยจากความคล่ำเคร่งในงาน วันนี้งดการตัดสินใจสำคัญ เพราะสภาพจิตใจและสมาธิของคุณยังไม่ดีพอ บางคนมีเกณฑ์ตกงานหรือถูกนินทาว่าร้าย การเงิน งานที่เกี่ยวกับแฟชั่น สิ่งของเครื่องใช้ที่ทันสมัยจะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินในการลงทุนใหม่ๆ หรือร่วมหุ้นกับเพื่อนสนิทมิตรสหาย เป็นการเริ่มต้นที่ดี ถึงรายได้จะยังไม่มาก แต่ก็มีหวังว่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตอันใกล้ ความรักและครอบครัว วันนี้ให้ระวังอุบัติเหตุหรือโรคภัยที่จะเกิดกับคุณเองหรือคนในครอบครัว ระวังการบาดเจ็บที่กระดูก ความรักในครอบครัวไม่ราบรื่น เพราะอารมณ์ชั่ววูบ ส่วนคนโสดไม่เหมาะที่จะไปไหนตามลำพังกับคนที่เพิ่งรู้จัก โดยเฉพาะคุณผู้หญิง เพราะมีเกณฑ์ถูกเอาเปรียบให้เสียชื่อเสียงได้ค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา